กัน แต่เป็นสิ่งที่ว้าว ในห้องอัดคืออย่างแบบว่าเจ้าหญิงเอแคร์พี่ชาลีอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบข้อเสนอมี
นั่น
แบบว่าอย่างยังไงอะแบบว่าเอ้ยหนูว่าอย่างนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบไม่รู้สิมันแบบว่าความเป็นแบบสายร้องอะทุกคนเข้าใจปะ
main เขาเรียก main vocal main vocal
main vocal เขาจะแบบหนูอึ้งในแบบว่า skill ของเขาที่แบบเขาฟังแล้วเขารู้เลยหรือแบบว่าหูเขาดีมากๆอย่างเอแคร์อย่างเงี้ยจังหวะหรือแบบ เวลาฟังแล้วอาจจะ
ยกตัวอย่างอยากเห็นภาพอย่างเช่นท่อนไหนในเพลง See Through ที่แบบว่าเขาบอกเฮ้ยหนูขอแบบ ad-lib แบบนี้ได้ไหมหรืออะไรเงี้ย
อ่ะ คืออย่าง ถ้าแบบท่อนโหดๆแบบ ad-lib อะไรเงี้ยหนูฟังแล้วหนูก็ไม่เห็นแปลกเลยมันต่างกันตรงไหน
อืม
แต่เขาจะเห็นถึงความต่างของเขาอะไรเงี้ยแบบโอ้โอเคมันคงต่างแหละอะไรอย่างงี้
เออ เอออะยังไงฮะ เอแคร์
ก็ไม่เพราะว่าเราอยากให้เพลงออกมาดีที่สุด เราก็เลยมี
อ่า
option เสนอว่าอ่ะแบบนี้ได้ไหมคะพี่จะแบบ หรือจะแบบ หรือจะแบบอะไรยังไงก็แล้วแต่
เออมันเลิศเออ
ทุกคนก็จะมี way ของตัวเองอย่างพี่ชาลีเนี่ยก็จะเสนอว่าแบบ